ปัจจุบันผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัยอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจสำนักงาน สถานที่ราชการ ที่พักอาศัย โรงพยาบาล โรงงาน หรือแม้แต่สถานที่สาธารณะ ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มีความทันสมัยมากขึ้น ทำให้ประสิทธิภาพของระบบรักษาความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้ด้วย ทำให้ได้รับความสนใจจากหน่วยงานต่างๆ ระบบสแกนใบหน้าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่นิยมนำมาใช้ในงานที่เข้มงวดเรื่องความปลอดภัย เช่น การตรวจสอบบุคคลเข้าออกพื้นที่อาคารสำนักงาน พื้นที่ปฏิบัติการ หรือพื้นที่สำคัญต่างๆ มีการจำกัดสิทธิการเข้าถึง รวมถึงการใช้งานควบคู่กับกล้องวงจรปิด เพื่อตรวจสอบใบหน้าของผู้ต้องสงสัย โดยอ้างอิงกับฐานข้อมูลอาชญากร ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถดูแลรักษาความปลอดภัยได้มีประสิทธิภาพ และยังสามารถประยุกต์ใช้กับระบบเก็บข้อมูลและบันทึกเวลาทำงานของพนักงานบริษัทได้อีกด้วย Face Recognition dgate ระบบสแกนหน้าอัจฉริยะจากแบรนด์ dgate ติดตั้งง่าย สามารถใช้งานร่วมกับประตูเลื่อน ประตูสำนักงาน เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับองค์กรของคุณ สนใจติดตั้งระบบสแกนหน้าอัจฉริยะจากแบรนด์ dgate สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านบนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ